เนี่ยแรมบ๊อง
ครับผม
โอ้ดูพลิก ชนะลงมาครับดู แฟนๆบรรดาเซียนมวยร่วมกันฉีดแรมบ๊องนี่เพียบครับ หมัดนั้นหมัดเดียวครับชุดเดียวครับก่อนหน้านั้นนี่อย่างที่ทุกคนทราบครับ บรรยากาศของแรมบ๊องนี่ไม่สู้ดีนะครับโดนแทงเกือบโดนนับเกือบโดนน็อกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับพลังกำปั้นซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายอัดเข้าไปครับทำให้พลิกเกมพลิกกลับมาชนะได้ครับอย่างที่เห็นแล้วครับ
เมื่อวานก็พายเจ้ารักเอราวัณวันนี้ก็มา
ครับผม ฉีดบนล็อกครับ แรมบ๊องอัดฉีดเพียบนะครับแบบนี้ รับกันไม่ไหวนะครับ ผมขอยืนดูห่างๆดีกว่าครับ ยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆครับโอ้โห รับกันไม่ไหวแล้วครับแรมบ๊องเดี๋ยวรอสัมภาษณ์หลังจากที่รับอัดฉีดเนี่ยดูที่มือหน้าแดงขาวทรายแล้วก็ที่มือของแรมบ๊องครับ เพียบครับ
น่าจะเป็นปึ้งน่าจะ
เกือบครึ่งล้านแล้วครับแรมบ๊อง
400,000 กว่า
ฝาก
ไปเลยไม่พูดคุยหลังเกมกันหน่อยเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเดี๋ยวพูดคุยหลังเกมครับ นี่ครับแฟนคลับ FC เยอะแยะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารวมเสร็จแล้วเท่าไหร่
สวัสดีครับแรมบ๊อง
ครับ
โอ้โหสรุปยอดอัดฉีดเท่าไหร่ครับน้องชาย
300,000ครับ
300,000นะรวมๆหมดเลย
ครับผม
นะครับเป็นไงวันนี้เป็นไงผลงานของเรา
เนี่ยยังไม่เต็มที่ครับ
เพราะว่าเขาใหญ่มาก
ใหญ่
คู่ชกใหญ่มันอึดอัดไหมรูปเกมวันนี้
ก็ปะทะยังไม่ค่อยได้ครับมันใหญ่ครับก็เลยใช้สมองเอา
ใช้สมองเอาจังหวะนั้นจังหวะพลิกเกมมันจังหวะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ศอกครับ
ศอก
ศอกเข้าคางครับ
จังหวะบวกใช่ไหมฮะยกไหนอะ
ใช่ครับ ได้ไปยก3ยก4นะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็เองเกือบโดนตีน็อกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เราโดนเข่าเขาเยอะมากนะ
ใช่ครับตอนใจครับ
จังหวะนั้นมีจุกมีหมดแรงอะไรไหม
ก็มีครับแต่เราฮึดมาได้ครับ
มีขึ้นมาได้
เรารู้แรงตัวเองครับ
แล้วพอเราฟันศอกเขาสุดหรือเมาจังหวะนั้นคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นเราคิดเราจะน็อกอย่างเดียวครับ
เหรอ
ศอกครับ
คิดว่าดอกนั้นกลับมามั่นใจแล้ว
ครับผม
แต่ว่าปลายยกสี่เราก็เหมือนจะโดนเหมือนกัน
ใช่ครับแต่เราก็ได้ครับ
หมดไหมวันนี้ถามจริง
ได้ครับหมดอยู่ครับ
พอหมดยกสุดท้ายต่างฝ่ายต่างมั่นใจตอนนั้นคิดอะไรอยู่
แต่คิดว่าแต่ว่าเราจะเล็กแต่ว่าเรา เล็กพริกขี้หนูครับ
ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าได้ศอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วรู้ไหมว่าอัดฉีดเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ประมาณกลางยกสุดท้ายพอดีอาชีพเขาบอกว่า350,000ครับ
พอกรรมการชูมือสุดเลย
ชุดเลยครับ
ลงไปนอนเลย
ครับ
ตอนนั้นยังไงรู้สึก
ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ครับ
อ๋อไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยเคยได้สูงสุดเท่าไหร่ก่อนหน้านี้
ใช่ครับ แสนกว่าครับ
แสนกว่าวันนี้
ตอนนี้300,000ครับ
โอ้โห
จะเอาไปฝากพ่อแม่ด้วยครับ
เอาไปทำอะไรบ้างนะครับ
ก็ไปให้พ่อแม่แล้วก็ทำบุญได้ครับ
ทำบุญด้วย
แรมบ๊องครับพี่ถามนึงถ้าเกิดคิดว่าสองนั้นไม่เกิดขึ้นนี่เกมจะ
ใช่ครับผมยอมรับว่าผมแพ้ครับ
ผู้ชกเราก็มองว่าเขาก็ถึงโดนศอกนั้นเขาก็มองว่าเขาก็มั่นใจว่าเขาน่าจะชนะ
ใช่ครับแต่เราออกอาการกว่าครับแต่เราได้ออกอาการกว่า
เขายังคาใจอยู่เราโอเคไหม
ก็ตอนแรกเป็นเพื่อนไม่อยากต่อยครับ
ใช่ครับเมื่อกี้เห็นเขา
เอาเหรอ
ครับผม
บอกว่าไม่อยากต่อยกันไฟสอง
เคยซ้อมด้วยกัน
ใช่ครับไม่อยากต่อยแล้วครับพอแล้วครับ ไม่อยากต่อยแล้วครับเพื่อนนะครับ
อ๋อเห็นบอกเคยซ้อมด้วยกันตอนเด็กเหรอ
ใช่ครับตอนอยู่โรงเรียนกีฬาครับ 2 ปี
อ๋อ
3 ปีครับ
เอาวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
วันนี้ขอบคุณทีมงานขอบคุณ นายแดงข่าวทรายทุกๆคนนะครับที่อาชีพผมนะครับผมไม่รู้ชื่อครับ
ครับ ครับผมพี่แดงครับนิดนึงครับพี่
พี่แดงหน่อยพี่แดงหน่อยเป็นไงโอ้โหวันนี้
เป็นไงวันนี้แรมบ๊อง
รู้สึกว่า
ชกแรมบ๊องเนี่ยมันเป็นมวยที่ประเภทต้องสาบ
อ่า
ต่อยอะไรแล้วจะราคาเนี่ยจะไม่ดี จริงๆแล้วนะ
เหรอ
คือลักษณะอะไรเขาล่ะเหมือนซ้อมมานอกอะแต่วันนี้เราก็ดูเขาออกอาวุธนะ
ครับ
ออกอาวุธพยายามทำอะแต่ราคาธรรมชาติของคนเล่นอะเราไม่ว่าเขาหรอกอะไรประมาณราคามันวิ่งเกินเหตุ
อ่า ครับ ครับผม
ทั้งที่ถ้าดูตามตานะ ลูกแรกต้องมีนับมีเซ
เออเออ
ต้องมีทดในใจแล้วก็ลูกหลังเนี่ยชัดมากลูกนั้นอ่ะแต่กรรมการไม่นับ
เออ อ๋อ
คนต่อตอบเองแต่เขาบวกไว้นะ
ครับผม เออ
ก็ชู ก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดอะแล้วเท่าที่ดูแลได้
ครับผมแล้วมองคู่ชกคู่ต่อไปยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้เห็นพี่เดียวบอกว่าอยากจะเอาไปต่อยกับใครที่ช่อง 7ไม่รู้
อ๋อไปต่อช่อง 7อีกที
ก็ใช่
เวทเท่าไหร่อะพี่
น่าจะ126 27นี่นะครับ
อ๋อประมาณนี้โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีด้วยครับแรมบ๊องยินดีด้วยครับ
นี่ก็ นี่นะบรรยากาศหลังเกมนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเหนือเพชรนี่แพ้ตรงไหนอะไร
เหนือเพชรเป็นไงน้อง
ก็น่าตอนแรกคิดว่าผ่านแล้วครับเพราะเห็นทางพี่เลี้ยงบอกให้พอแล้วผมก็พอ
จังหวะนั้นแทงเขาจะน็อกแล้วนะ
ครับ
แล้วไปโดนอะไรครับยกสี่
<laughs> โดนศอกครับตรงเนี้ย
โอ้โห
ที่ว่าโดนศอกบ้างแล้วมันก็มึนไปพักนึงแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
จังหวะนั้นนี่เราเกือบโดนน็อกเหมือนกันนะรู้ตัวไหม
ใช่ครับมันมึนๆกันจังหวะนั้น
แทงเขาอยู่ดีๆมาโดนศอกจังหวะนั้นตรงนี้ไหมที่ทำให้เราแพ้วันนี้
ไม่น่าผมว่าผมได้ลูกเข่าลูกนั้นนะชุดนั้นน่าจะผ่านแต่ว่าไม่ผ่าน
ในความคิดส่วนตัวก็มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ครับผม แล้วแต่พี่เลี้ยงบอกให้พอก็พอต่อยตามใบสั่งครับ ไม่กล้าตัดสินใจเองเดี๋ยวถ้าพลาดมา
พี่เลี้ยงสั่งให้เราพอแล้วก็มองทีมงานว่าพอแต่ในใจเราตอนนั้นเราคิดยังไง
อยากจะทำต่อยหน่อยครับ
อ๋ออยากจะเดินต่อแต่ว่าทีมงานสั่งให้พอก็เลยต้องพอ เสียดายไหมน้อง
เสียดายอาชีพครับ
น้ำหนักไหนดีถ้าขออีกทีนึง
รู้จักกันครับไม่อยากต่อยครับใช่ครับ
อ๋อไม่อยากต่อยอ๋อรู้จักกัน
ครับผมเคยอยู่ด้วยกันตอน
โอ้
ไปอยู่ด้วยกันโอ้โห
เด็กครับ
นี่ขนาดเคยอยู่ด้วยกันนะต่อยกันโอ้โหต้องบอกว่า
ก็บอกกันแล้วว่าข้างบนทำเต็มที่ครับข้างล่างก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ
อ๋อเคยอยู่ด้วยกันก็เลยแบบว่าไม่อยากมีไฟสองเลยนะไม่อยากมีนะเนาะ
ครับผมว่ามันรู้จักกันนะต่อยกันไปก็
แล้วถ้าเกิดผู้ใหญ่ขอมาว่าเห็นต่อยสนุกแบบนี้ขอไฟสองเรา
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ก็ แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับแต่ใจผมไม่อยากจะต่อยครับเพราะมัน ออกอาวุธแบบยังไม่ค่อยเต็มที่ครับแบบยังเก่งๆกล้าเก่งๆนะ
เสียดายไหมน้องวันนี้
ถามว่าเสียดาย ก็เสียดายครับ
บนล็อกนี่มีอัดฉีดเท่าไหร่ตอนนั้น
20,000แล้วครับเริ่มต้น 20,000
อ๋อ 20,000
โอ้เกือบชนะแล้วนะรู้ตัวไหมว่าเราได้เปรียบเขาพอสมควรเลยบรรยากาศ
ครับผม
ในเวทีไปโดนศอกชุดนั้น
ครับ ใช่
มึนทำให้แพ้วันนี้เลย
ครับ
แต่โดยรวมในความรู้สึกของเราก็มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ใช่ครับว่ากรรมการ แล้วแต่การตัดสินนะผมพูดอะไรเยอะไม่ได้
ก็โดยรวมพอใจผลงานไหม
ครับผมก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่านี้ครับ
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ต้องรัดกุมให้มากกว่านี้ครับเวลาเข้าไปโดนศอกโดนอะไรต้อง รัดกุมมากกว่านี้ครับ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแทงเข่าเขารู้สึกว่าแรมบ๊องเหมือนจะโดนน็อกนะ
ครับผม
แต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าถึงจะไม่อยากจะน็อกเขา
ก็อย่างว่าเอายังไม่อยากจะต่อยแล้วครับแบบ
อ๋ออาจจะเป็นมีส่วนด้วยไหม
ก็มีนิดๆครับแต่ก็
มีนิดๆนะ
แต่ต้องชื่นชมเลยเคยรู้จักกันเคยกินนอนอยู่ด้วยกันแต่ว่าสู้กันนี่แทบถ้าน้องไม่บอกนี่พี่ไม่รู้เลยว่าเคยอยู่ด้วยกัน
ก็บอกโปรโมเตอร์แล้วโปรโมเตอร์บอกจะเปลี่ยนตัวให้แต่เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็จำเป็นต้องต่อยครับผมก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้ว
น่าเสียดายนะเกือบชนะแล้ว
ครับผม
วันนี้ทำให้สนุกอยากขอโทษใครบ้างอะน้อง
ก็ขอโทษเฮียตีขอโทษน้ำมนต์ขอโทษเทรนเนอร์แล้วก็ทุกคนในนี่ครับที่มาเชียร์ผมวันนี้หรือว่า FC ทุกคนครับผมพลาดนิดเดียวครับวันนี้
พันนิดเดียวทำเกมเปลี่ยนเลย
ครับผม
ครับไม่เป็นไรครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าเหนือเพชรนะครับเหนือเพชรทีเด็ด99นะครับ
ครับผม